เป็นหลักสูตรที่เขาเรียกว่า simple เป็นอะไรที่เข้าใจง่าย และทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ได้ตั้งแต่ตัวเอง และออนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการที่เราไปใช้ในอาชีพด้วยซ้ำ
ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าคลาสกับโค้ชเปิ้ลและประทับใจในการสอน ทำให้พี่เข้าใจได้ โอเคมาก
รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เพียงแค่ 4 วันเท่านั้น เหมือนเรียนมา 4 ปีในมหาวิทยาลัย ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย <laughs> ทุกอย่างที่เราได้นำไปใช้ รู้สึกว่าเรามั่นใจที่แบบไม่ใช่ไปพูดแล้วไปแนะนำเฉยๆอ่ะ แต่เรามีแบบทั้งงานวิจัยทั้ง paper ทุกอย่างที่ยืนยันความมีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นรู้สึกมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นเต็มร้อย
ชอบคอร์สนี้มากนะคะ แล้วก็ไปต่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะพยายามทำให้มันเต็ม100คะแนน ทุกๆคลาสค่ะ
วันนี้เอาจอยคนเดิมกลับมา ที่เคยยิ่งใหญ่ ที่เคยมีฝัน ที่เคยมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจวันแรกที่ได้เรียนประทับใจรู้สึกนอนไม่หลับลืมไม่ลง ไอ้วันนี้มันได้กลับมาเราได้โค้ชตัวเอง เราได้เอาคนเดิมคนที่มีชีวิตชีวาคนที่ มี energy มีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมา ขอบคุณโค้ชมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนี่ค่ะคือชีวิตที่เราต้องการจะเป็น
หลักสูตรเนี้ยออนคิดว่ามันเป็นการกระบวนการที่พี่เปิ้ลอะกินกันเลือดกันเนื้อใส่ความรักชูของพี่เปิ้ลอะทุกอย่างเป็นหลักสูตรที่เขาเรียกว่า simple เป็นอะไรที่เข้าใจง่าย และทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ได้ตั้งแต่ตัวเอง และออนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการที่เราไปใช้ในอาชีพด้วยซ้ำนะคะ แล้วสิ่งที่ประทับใจที่สุดในหลักสูตรเนี้ยจริงๆอะ มันเป็นความใส่ใจที่ออนเจอทุก step ของหลักสูตรนี้เลย เริ่มตั้งแต่แอดมินรับสายโทรศัพท์ตัวหลักสูตร ตัวเจ้าของ คือออนเป็นคนที่ใส่ใจในความออนเป็นคนที่แพ้อะไรแบบนี้มากๆการใส่ใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่หาได้ยากมากในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ให้ตรงนี้ออนได้เยอะมาก แล้วก็ได้เรียนรู้อย่างนึงถ้าเกิดเรามีความใส่ใจอยู่แล้วในตัวเองสัก60อะรับตรงนี้ไปสัก20-30ได้เลย อันนี้เป็นกิมมิคที่ออนว่าทุกคนอะจะได้จากคอร์สนี้แล้วก็ตัวพี่เปิ้ลแล้วก็น้องๆเอง แล้วก็เพื่อนในคลาสนี้ด้วย อันนี้ออนประทับใจที่สุดเลยเพราะว่า happy ทุกวันที่ได้มา
ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าคลาสกับโค้ชเปิ้ลและ ได้เจอน้องๆนะคะ ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ประทับใจในการสอน ทำให้พี่เข้าใจได้ โอเคมาก
สำหรับสิ่งที่ได้ในคลาสนี้นะคะ รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เพียงแค่ 4 วันเท่านั้น เหมือนเรียนมา 4 ปีในมหาวิทยาลัย ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากภายในของตัวเองแล้วรู้สึกว่าคลาสนี้น่ะให้ทิศทางในชีวิตเยอะมากที่เราจะสามารถนำไปทั้งประกอบอาชีพแล้วก็ใช้ในชีวิตส่วนตัวของเราแล้วก็คนรอบข้างของเราให้ดีขึ้นนะคะส่วนความประทับใจนะคะคือรู้สึกประทับใจมากไม่เคยไปเข้าคลาสในลักษณะแบบนี้เลยครั้งนี้คือครั้งแรกมีแต่เคยไปเข้าคลาสในลักษณะที่แบบเรียนออนไลน์ skill ต่างๆพอได้มา เรียนในคลาสนี้รู้สึกประทับใจในทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโค้ชทีมงานบรรยากาศ ที่แบบเป็นองค์ประกอบเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือทุกอย่างที่เราได้นำไปใช้รู้สึกว่าเรามั่นใจที่แบบไม่ใช่ไปพูดแล้วไปแนะนำเฉยๆอ่ะแต่เรามีแบบทั้งงานวิจัยทั้ง paper ทุกอย่างที่ยืนยันความมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นรู้สึกมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นเต็มร้อย
ประทับใจหลักสูตรนี้มากเนื่องจากว่าได้มาเจอโค้ชที่น่ารักแล้วก็ให้ตัวอย่างเราเยอะมากเลยนะคะแล้วเจอเพื่อนๆนะคะเจอ โค้ชเป็นรุ่นพี่นะคะทีมงานที่ให้การต้อนรับอย่างดี อาหารก็อร่อยนะคะทุกอย่างเลยค่ะบรรยากาศดีมากนะคะ จะเอาไปลงมือทำนะคะสำหรับคอร์สนี้นะคะชอบคอร์สนี้มากนะคะแล้วก็ไปต่ออีกเหมือนกันนะคะแล้วก็จะพยายามทำให้มันเต็ม100 คะแนน ทุกๆคลาสค่ะ
จริงๆก็อยากบอกว่าวันนี้เอาจอยคนเดิมกลับมา ที่เคยยิ่งใหญ่ที่เคยมีฝันที่เคยมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราเคยคิดอะเราเคยสร้างไว้เราเลยว่าที่วันหนึ่งที่เราอยู่ AA เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเราจะสร้างอาณาจักรเราจะสร้างเด็กรุ่นใหม่ และพอวันนึงก็รู้สึกว่าเราอายุมากแล้วแล้วเราก็ละทิ้งฝันนั้นไป วันแรกที่เรียนประทับใจรู้สึกนอนไม่หลับลืมไม่ลงเฮ้ย วันเราไม่รู้สึกเฮ้ย BOP เราเล็กนี่ก็ฝันใหญ่แล้วนะแจกและอะไรคือฝันที่มันใหญ่กว่านั้นอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจอยเคยพูดวันที่เราจากโลกนี้ไปใครมางานศพหรือว่าเฮ้ยมีคนที่เราสร้างมามีคนที่เรารู้สึกอย่างนั้นเฮ้ยฝันนั้นมันหายไปไหน ไม่น่าเชื่อว่า4 วันนั้นฝันนั้นมันกลับมามันทำให้หลายๆคนแม้กระทั่งที่ออฟฟิศให้พี่จอยคนเดิมหายไปไหน mission สิ่งที่เราเคยมีสิ่งที่เราเคยคิดมันหายไปไหนไอ้วันนี้มันได้กลับมาเราได้โค้ชตัวเองเราได้เอาคนเดิมคนที่มีชีวิตชีวาคนที่ มี energy มีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาขอบคุณโค้ชมากๆเลยขอบคุณจริงๆนี่ค่ะคือชีวิตที่เราต้องการจะเป็น แล้วก็ยังบอกว่าชีวิตเริ่มต้นที่50จะทำงานอีก25 ปีอย่างน้อยก็คือ สร้างคนส่งต่อรุ่นหลังๆสิ่งที่โค้ชพูดไม่ใช่ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานแต่มันรู้ไม่ลงอ่ะเฮ้ยเราอุตส่าห์ให้หลานคนละ10 ล้านยังไม่พออีกอะไรที่นโปเลียนต้องการเรารู้แล้ว ว่าเราจะทำอะไรตอนไม่ได้ดีใจแค่คนเดียว ทุกคนที่ออฟฟิศถ้าวันนี้เขารู้เขาได้ยินเขาจะดีใจมากว่าพี่ตาคนเดิมกลับมาแล้วขอบคุณค่ะโค้ช